ด่านเฮียนี่อีกแล้ว
Бросаю гранату! Бросаю гранату!
มาช่วยคุณ
ไอออฟขึ้นไปตัวหนึ่งออฟขึ้นไปตัวหนึ่ง
ในโกหนึ่งมี
ไอ้นี่อีกแล้วมึง
ในโกมี1 2 3ตัว2 3ตัวในโกหนึ่งอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยกระตุก
เลิก
В атаку! Понял.
ไอ้บอมตกบอมตก
Смена магазина. Понял.
บอมตกบอมตก
Перезаряжаю.
เฮ้ยบอมหนึ่งตัวหนึ่ง
Уничтожен.
คอน
หวยแม่งเข้าโก
โกแล้ว
Мы их прикончили.
เดี๋ยวไปละมึง
Бросаю гранату! Бросаю гранату!
โดนจ่อยไปเลยว่ะไม่มาอีกเลย
ระเบิดสะพานหน่อย
กลางมากลางมา
Прошу провести разведку местонахождения цели.
เดี๋ยวดูกลางให้
ออฟกูจะแตกโกหนึ่งเนี่ยสองสามตัวในโกหนึ่งอ่ะ
ของอะอยู่บนอ่ะขึ้นไปแล้วอ่ะ
ท่อตัวออฟ
Сопротивление противника сломлено.
มาช่วยกูดูหลังดูหน้าก้นดูข้างล่างอ่ะ
กลางตัวนี้เสียงโดดอยู่อะ
ไอ้มิวมองฟ้าเลยนะ
Противник обнаружен. Понял.
หน้ามึงไอ้มิวหน้าโกนึง
อยู่โก
บอมตกไงวะกลางอ่ะปืนกูนี่เองเขียวปีเลย แอมยิงแต่นะ แต่งรัวไว้
กูปวดหัวก็ปวด ไอ้มิว ศพ
ศพแรก บวกกับพารา
หลังกล่องอ่ะหลังหน้าแก
กลางไม่ได้ออน
ชนะแล้ว หลุด
Mission time complete. Operation success. Return to Star Commander.
เย้มันรู้อ่ะ มันรู้
Бросаю гранату! Бросаю гранату! Бросаю гранату!
สองจะโล่ง
Противник!
ช้างออนที่เอได้เปล่าช้าง ออนกดรับทราบ
แม่งสมุก
Не могу!
เฮียพาราใครว่ามีที
ยิงตายยังวะ
Смена магазина! Вперед!
จบดิกูไปเวลกูต้อง ปวดหัว
Меняю магазин.
หลังไอ้นั่นอ่ะ
สองสามตัวเลย มันโยกมาสองโยกมาสอง มาสอง
ตียืนนักมุมเนี้ย
วางแล้ว อ้วนวิ่งนี่หว่า ใจ
เสียงใครรีโหลด
นี่ท่อ
หนึ่งไม่มีคนดูเลยเอาเปิด
ออฟ นี่บอกไม่มาสักที เมื่อยแล้ว กูแข็งแล้ว ซากกูไปไหนวะ
มันโยกไปเลย
หน้าอ้วนขวามือ
รอแอม
Прикончили!
บอมตก
นี่
Mission time.
เอ้าเฮียไม่ตาย
Operation success. Return to main base.
เว้ยแม่งเหลือหนึ่งไม่ตายเว้ย
เจอเป็ดยิงไอ้แสบ
Бросаю гранату! Бросаю гранату!
แอมหลุดแล้ว
Прошу подкрепления для проведения разведки местонахождения цели.
ออฟใครเปิดวะ
เออ บอกให้มาดูข้างหลังคนนึง
ตัวกลาง
เอา เวงกับ
ไม่รู้จะล็อกทางไหน
เลย
Проведите разведку в район операции.
Eliminated. Operation failure. Return to main base.
อะไรวะ
ไอสันโยกสนาหลัง
ลงมาดูหน้าโกยกูคนนึงดิ
โกหนึ่งโกหนึ่ง
มาแล้ว มาแล้ว สองมาเร็ว
Объявляю благодарность!
โอ้โหแก
สองมาแล้วครับช่วยหน่อย
แหม ไอเด็กเคี้ยนี่
Charge set.
Противник уничтожен! Мы их прикончили!
แก้ไปแก้ไปแก้ไปแก้ตัวหนึ่งแก้ตัวหนึ่งแก้ตัวหนึ่ง
Перезаряжаю!
ข้างบนข้างบนข้างบน
บนไม่มี
สาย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 
สอง
Charge defused.
Противника сломлено!
เดแรม
Operation success. Return to main base. Your efforts are
มากมายเฮียนี่
Бросаю гранату! Бросаю гранату! Бросаю гранату!
ตัวเจ็บไม่บางทางกูวิ่งช้า
Бросаю гранату!
เดี๋ยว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 
Противник уничтожен!
สองเยอะ
สองเยอะ
หนึ่งก็มี
Enemy down. Changing magazine.
สัตว์สุดหมด
สองอยู่สองตัว
เจะวิ่งช้ามึงก็เบิดสะพานไปเลย เดี๋ยวกูปาเอง
ถอยยิงมาแล้วหลัง
มึงไม่ถอย
บนตัวหนึ่งบนตัวหนึ่ง
มือกูช้า
บนสองตัวหนึ่งอ่ะได้ยินเสียงโดดอยู่ บนหัวมึงอ่ะ
โดเสานี่เรื่อง
เอ้าโอ้โหเฮียนั่ง
บอกแล้วบนหัวมึงลาดบอมตกในสอง ในตรงที่ตายเมื่อกี้ ฟันเลียวอยู่ วิ่งโยกไปกลางแล้ว
รอในสองแหละบอมตกอ่ะ
ในขวามือเมื่อกี้
บนออฟสไนอยู่นะ
ไอ้ลิงตาย
บนออฟมีสไนนะ
ไม่ต้องเข้าไปบอมตกในสองไม่ใช่เหรอ
ในสองที่ไอลีมันตาย
มันเก็บไปแล้วมั้ง
มันก็โยก
ไปแล้ว
โยกแล้ว
ก็ไปหนึ่งแล้ว ระวังออฟ
ระเบิดเช็คดูดิอยากรู้อะ
Бросаю гранату!
ไงล่ะ
ว้าว บอกแล้วอยากรู้ระเบิดเช็ค
ระวังออฟตัวหนึ่ง
ออฟสไนหลัง
Troops eliminated. Operation failure. Return to main base.
ข้างหลังก็มีบนออฟอ่ะ
ใส่หูฟังกลับด้านนะมึง
หลังมีสไนตัวหนึ่งกูได้ยินอยู่เด็กอ่ะไม่เห็นไงยศเขียวอ่ะ กูฟังอยู่
It's the enemy.
กูจะให้มันมาไม่มา
Fire in the hole! Fire in the hole! Unable
เปิดแล้วออกดิ
ออกไม่ได้แล้ว
Go man.
ใครมากินเหล้าแถวนี้กูทุบทิ้งเลย
Go, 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 man.
เจ็บคอเดินหนึ่งมันนะจะยิงกู
โอบะน่าจะอยู่กลางว่ะ กลางซ้ายเนี่ย
Unable to comply.
รถขวา ขวา
กวางกวาง
Enemy down.
แหมเห็นไหม ยืนรอยิงเลย เพื่อนไปแล้ว
Dead.
กลางตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่ง
Ali.
ไอ้เจ็ดมันเนี่ยอยู่กลางห้องตู้เย็นตู้เย็น แม่ก็ขึ้นบนออฟ
Charge set.
นั่นไง
Reload!
หน้ามึงยิ้ม
เออ
ออฟ ลงแล้ว
Fire in the hole! Got one! Changing magazine! Operation success. Return to main base. Your efforts are commended.
รู้สึกเราจะว้อนกันจังเลยนะโน็อต
Fire in the hole! Fire in the hole!
โหหลังกูมี
เยส
เฮ้ยเหี้ยค้าง
ซากสองตัวซากสองตัว มีสองตัวเลย
ออกไปตายหมด
บนออฟมีนะ
On my way.
ไอรีไปไหน
ดู แม่งเหี้ยไม่เสียเหี้ยแม่ง
I got one!
เห็นไหมมือยิงกลางซากสองตัวแล้ว
ดูตู่ออฟไว้เถอะ
ต้นไม้ตรงเนี้ยซาก
ยิ้มดูให้เพื่อน เคลียร์หมดยังอะ
กลางเกิดมันแหละยิ้ม
มันซากว่ะ
Charge set.
ระเบิดเช็คดิ ยิงระเบิดปาไปดิ
ไม่มี
เอาไอ้มิวมองผิดตัว
ยิ้มกลางกลางนั่นแหละถ้าออกไปทางมึงทางมึง
สวย ไปออฟมาเจ็บแล้วนะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
Enemy down!
เกิด
Enemy troops eliminated. Operation success. Return to main base. Are commended.
กูออกหนึ่งเลยนะมิวไอออกสองเลยนะ
บอกสองไม่เข้ามาเลย มาวางเถอะครับ
Fire in the hole!
ออฟออฟออฟเอฟออฟ
ปล่อยแม่ง บนหนึ่งบนหนึ่ง
โนนโนนกูรู้ตัวพี่นี่จะฟัน
ฆ่าตัวตายแล้ว
สัตว์เอ้ยกูน่าจะกระโดดมา
Return to main base. Are commended.